zbing นะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ทะเลสาบ
เอ๋อไห่เมืองต้าหลี่ค่ะ
ใช่ค่ะในประเทศจีนนะคะ ประมาณนี้เลย มีน้องปลาด้วยนะ แล้วก็มีน้องเป็ดด้วยแก๊งเป็ดอยู่ตรงนั้น เยอะเป็ดอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ้
เยอะมากเป็นฝูงเลย
หนาวไหม
เนี่ย แต่เสื้อประมาณเท่าไหร่ไม่รู้กางเกง เตี้ยสองกางเกงดูดิ
เป็นที่ปั่นจักรยานใช่ไหม
ยังมีอีก
อ่ะ
เยอะแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักทุกคนนะคะ